สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบอุณหภูมิการ์ดจอ GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Founders Edition เราจะมาดูกันนะครับว่ามันร้อนไหมเวลาเล่นเกมจริงๆ การ์ด Founders Edition เป็นการ์ดที่ถูกออกแบบโดย NVIDIA ทั้งรูปร่างหน้าตา ชุดระบบระบายความร้อน แผง พี ซี บี ข้างในแผงวงจรทุกๆอย่างนะครับ NVIDIA เป็นคนออกแบบ เป็นการ์ดมาตรฐานของทาง NVIDIA โดยเกมแรกที่เราใช้ในการทดสอบอุณหภูมิจะเป็นเกม จี ที เอ ไฟว์ นะฮะ ใช้ setting ที่ปรับสุดหมดทุกอย่าง แล้วเราจะมาดูอุณหภูมิกัน ต้องบอกเลยนะครับว่าเกม จี ที เอ ไฟว์ เป็นเกมสามัญประจำเครื่องเกมหนึ่งเลยทีเดียว ไม่ว่าในคอมเครื่องไหนก็จะต้องมีเกมนี้เป็นเกมที่ได้รับความนิยมสูง อุณหภูมิของตัวการ์ดพุ่งไปที่ แปดสิบสอง องศา การ์ดจอวิ่งไปที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นพัดลมออโต้นะครับ เราจะลองปรับพัดลมไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยโปรแกรม เอ็ม เอส ไอ Afterburner ดูนะครับ ว่าอุณหภูมิจะลดลงมาขนาดไหนอุณหภูมิลดเหลือ เจ็ดสิบ องศานะครับ แต่แลกมาด้วยเสียงพัดลมที่ดังมากๆส่วนเกมที่สองที่เราใช้ test จะเป็นเกม Need for Speed Payback เป็นเกมแข่งรถที่มีกราฟิกสวยงามมาก จะมาดูกันนะครับว่าอุณหภูมิจะเท่ากับเกมแรกหรือเปล่า อุณหภูมิเท่ากันนะฮะ พุ่งไปที่ แปดสิบสอง องศา จะมีบางช่วงที่พุ่งไปที่ แปดสิบสาม องศา ซึ่งถามว่าร้อนไหมก็ร้อนนะครับ แต่เป็นปกติของการ์ด Founders Edition อุณหภูมิก็ประมาณนี้อยู่แล้ว ซึ่งถามว่าอันตรายไหม ขอตอบเลยว่าไม่อันตรายนะฮะ เพราะตัวการ์ดออกแบบมาเพื่อถูกใช้งานในความร้อนประมาณนี้อยู่แล้ว สามารถใช้ได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คุณต้องการการ์ดที่เย็นๆ อาจจะต้องไปมองแบรนด์อื่น ที่มีหลายๆพัดลมมี heatsink ใหญ่ๆ Founders Edition อาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องความเย็นสักเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างทาง NVIDIA Thailand นะฮะ ที่เอื้อเฟื้อการ์ดจอมาให้เราทดสอบในครั้งนี้ ขอบคุณมากนะครับ